สวัสดีวันอังคารจ้า
จ๊ะนงผณีเผยสาเหตุไม่ต่อสัญญาค่ายขอเป็นศิลปินอิสระเต็มตัว หลังจากนี้ขอเดินหน้าลุยงานใหม่ ซานินิพาพรยืนยันไม่ใช่สายเปย์บอกเป็นคู่รักนักแชร์ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะ อยู่กับเราทั้งสองคนเช่นเคยค่ะ Aim Satida แล้วก็อู๋ธีรยุทธค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยรายการของเราเน้นไปที่ข่าวของศิลปินคนแรกเนี่ยเราคุ้นเคยกันดีจ๊ะคันหูจ๊ะอาสยามแต่ว่าตอนนี้
เราต้องเปลี่ย
เปลี่ยนนามสกุลแล้วนะ
นนะคุณค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะวันที่1มีนาคมนี้ถือว่าเป็นการสิ้นสุดสัญญากับต้นสังกัดเดิมย่านลาดพร้าวนั่นเองนะครับ
คุณก็พูดชื่อค่ายก็ไปแล้วนี่
อาสยามนะไม่เป็นไรเขาก็บอกว่าจริงๆถ้าใครแบบว่าอยากจะเรียกอะไรแบบนี้เขาก็ยังโอเคอยู่เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูนกันนิดนึง
<laughs> ใช่เพราะคนติดปากมากๆ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีที่สุดต้องเรียกว่าจ๊ะนงผณีนั่นเองนะครับหรือว่าคุณจ๊ะมกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยโอ้โหทำเอาเพลงนี้นี่กลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งเลยนะ
ค่ะ ใช่
จนถึงขั้นพี่ก็ยืมไปใช้กล่อมลูกเหมือนกันนะครับอ่ะมาที่เรื่องราวของคุณจ๊ะเขาบอกว่าสาเหตุไม่ต่อสัญญาเนี่ยมันเป็นเรื่องของธุรกิจไม่ได้เกี่ยวกับงานเพลงจริงๆก็อยากจะพูดแหละแต่ว่าขอไม่พูดดีกว่าพร้อมขอบคุณต้นสังกัดเดิมนะฮะที่ปลุกปั้นเขาใช้คำว่า ปั้นดาวปั้นดินให้เป็นดาวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้ว่าไม่ต่อสัญญาก็ยังไม่ห้ามถ้าใครจะเรียกว่าอาสยามแล้วก็ทาง
อืม
RS เองอาสยามเองเขาก็บอกว่าโอเคถ้าคุณจะยังอยากใช้จ๊ะอาสยามก็ยินดีนะครับส่วนประเด็นที่คนมองว่าอกตัญญูอันนี้จ๊ะบอกว่ามีกังวลบ้างเพราะว่ายังไงก็ต้องโดนอยู่แล้วไงแต่ว่าตอนนี้เจอคนด่ามาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บใจไม่ได้รู้สึกรุนแรงเหมือนช่วงกระแสคันหูซึ่ง
อืม ค่ะ
plan หลังจากผันตัวเป็นอิสระเต็มตัวหลังจากนี้จะบอกว่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์ทำงานเยอะแยะมากมายรวมทั้งงานเพลงด้วยเพราะว่าตอนนี้เขาก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ยอดวิวดีมากเลย
เราออกมาด้วยดี เราไม่ได้ออกด้วยทะเลาะ เพราะเราหมดสัญญาแล้วทางผู้ใหญ่ที่ค่ายหนูนะ ค่ายเก่าอะไรเงี้ยคือดีมากๆจะใช้ก็ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยอะไรเงี้ยค่ะ หนูเนี่ยเป็นคนที่เราเข้าไปคุยแล้วประมาณ 3 ครั้งกับเรื่องการต่อสัญญา เราไม่ได้คิดว่าเราจะไม่ต่อตอนแรก แต่มีบางข้อที่มีรายละเอียดลึกๆจริง ๆ ที่เรารู้สึกว่าวันนี้เวลาของเราไม่ใช่เวลาร้องเพลง เพราะเราเนี่ยอยู่ในวงการมาประมาณ 10 11 12 ปีอะแม่ คือจะมีงานทุกวันเหมือนเมื่อก่อนมันก็ไม่ใช่ เราต้องเบี่ยงเบนไปทางธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีรายละเอียดลึกๆข้างในที่ เขาเป็นมาตรฐานของเขาอ๋อไม่กังวลค่ะ เพราะว่ายังไงคนต้องมองอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติ จริงๆแล้วไม่ใช้คำว่าดราม่านะคะ แต่ใช้คำว่าความคิดต่าง
ต่ออีกหนึ่งท่านละกันนะคะ ที่เห็นว่าจบสวยมากๆกับค่ายเก่านะคะ แล้วก็ไร้ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงด้วย คนนี้เลยท่านผู้บริหาร
อืม
พี่กอล์ฟ Fucking Hero นั่นเองนะคะ ก็อยู่กับต้นสังกัดเก่ามาถึง 3 ปีนั่นเองนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะแรปเปอร์ฝีมือดีอย่างพี่กอล์ฟนะคะ ก็โบกมือลาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เราทราบกันก็มานั่งแท่นเป็นผู้บริหารเปิดค่ายเพลงใหม่นะคะ พร้อมควบเป็นศิลปินซะแล้ว แต่งานนี้ก็ชี้แจงค่ะ เพราะหลายคนก็กังวลว่าเอ๊ะ แล้วเพลงเก่าๆที่ทำมาเพลงที่ฮิตยังเอามาร้องได้หรือเปล่าชี้แจงนี้เลยว่าจบกับสังกัดเก่าด้วยดีนะคะซึ่งถึงแม้ว่าจะออกมาแล้วเนี่ยแต่ก็ยังมีความรักความปรารถนาดีให้กันตลอด
อืม ฮะ
อย่างที่ตนเองเปิดค่ายเพลงของตัวเองเนี่ยที่เก่าก็ยังส่งดอกไม้มายินดีเลยนะ และตนเนี่ยก็ได้ร่ำลากับน้องคนสนิทอย่าง The Toys เรียบร้อยแล้วเพราะเขาก็อยู่ค่ายเดียวกันมา ส่วนเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงพี่ก๊อฟบอกว่าไม่มีปัญหาเลย สามารถนำมาร้องได้ปกติค่ะ
รักกันดีครับ จริง ๆ พี่มอยก็ส่งดอกไม้มาเมื่อวานพี่มอยก็อวยพรนะครับ แล้วก็พี่ออนเองก็อวยพรนะครับ พี่บอลเองก็คงเป็นกำลังใจให้อยู่ครับ รับรู้ครับ รับรู้คนพอเราจะไปเนี่ยคนแรกที่ไปลาเลยคือเดอะทอยเพราะว่าตอนที่เราไปที่นั่นเราทอยเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ก็มีการเข้าไปล่ำไปลาน้องเช่นเดียวกันครับโอ้รักกันดีฮะที่สำคัญคือพี่เขาไม่เคยห่วงอะไรเราเลยคือพี่เขาสบายมากครับ จริง ๆ ทุกวันนี้หรือแม้กระทั่งเมื่อวานนี้เขาก็ยังแบบให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยตลอดนะฮะ
ต้องบอกว่าสำหรับเสี่ยก๊อฟของเราตอนนี้นี่เนื้อหอมนะ
ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนี้ก็คือไปอยู่กับพิมรี่พายนั่นเองเขาบอกว่าพิมรี่พายเนี่ยเป็นคน direct ไปหาพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟถามมึงมันใครวะ <laughs> พิมรี่พายก็เลยแนะนำตัวเองแล้วก็บอกว่าโอเคเขาต้องการจะได้
คือคนละสายกันคนละสายกัน
แรปเปอร์
business partner ด้วย
ฝีมือดีมาแบบนั่งแท่นแล้วก็ทำเพลงให้เขานะ
ถูกต้องนะคะที่ศิลปินอีกหนึ่งคนละกันคนนี้เขามีข่าวเมาส์เมื่อวานเราอัปเดตกันไปละคือพี่ซานิกับแฟนหนุ่มคุณดรีมเนี่ยเขาห่างกัน10
ฮะ
กว่าปีทีนี้มีข่าวไงว่าเอ๊ะพี่นี้เปย์ฝ่ายชายหรือเปล่า
เป็นสายเปย์
ฝ่ายชายก็ออกมาเคลียร์นะเมื่อวานบอกว่าไม่จริงเลยเพราะว่าพี่ซานิก็มีคุณแม่บริหารเรื่องการเงินให้
เราก็เลยฝากไปถามพี่ซานิซึ่งอยู่รายการข้างๆเรา
ข้างบ้านเราเองนะคะถามซะหน่อยว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันจริงไม่จริงเพราะว่าซานิเขาเป็นคนเล่นเล่นจนคนเชื่อ
ใช่ เรียกว่าเป็นคนขี้เล่นจริงๆนะเวลาที่ไปออกรายการอะไรแบบนี้สมมติรายการที่ทำกับพี่โอ๊ตอย่างเงี้ยอุ้ยเราดูเราก็คิดว่าเฮ้ยจริงเหรอวะพี่อะไรอย่างนี้เลยนะ
ถูกต้อง ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องมาเคลียร์วันนี้บอกว่าอะไรที่เล่นเนี่ยให้หารร้อยได้เลยเพราะว่าเป็นมุกตลกนั่นเองนะคะแล้วก็ยืนยันเลยว่าไม่ใช่สายเปย์แน่นอนเพราะปกติค่ะจะให้คุณแม่เนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องเงินให้นะคะไม่ว่าจะเป็นค่าตัวแล้วก็เงินในบัญชีค่ะเพราะเกรงว่าตัวเองเนี่ยจะใช้เงินไม่ระวังแต่ถ้าถามถึงเรื่องการกินข้าวกันหรือว่าให้ของขวัญในโอกาสพิเศษกับหวานใจอย่างคุณดรีมเนี่ยพี่ซานิบอกว่าอันนี้ก็เรื่องปกติมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็บอกว่าสองคนนี้เราถือว่าเป็นสายแชร์ค่ะจะได้ไม่นำมาเป็นบุญคุณกันในภายหลังค่ะ
ครับ
เอาจริงๆเนี่ยถึงบอกหลายรายการมากเลยว่าไม่ใช่สายเปย์แล้วก็ตัวเราเองอะเวลาคนเป็นเราทำงานเนี้ยเงินเดือนตั้งแต่เอาจริงๆตั้งแต่ทำงานมาอยู่ที่แม่หมดเลยเป็นมุกใช่เป็นมุกเพราะด้วยความเราตลกอะถ้าแบบเราคุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนก็แบบคิดไปละว่าแบบสงสัยจะใช่แน่เลยสงสัยจะอะไรอย่างงี้แล้วซึ่งก็ไม่แปลกนะถ้าคนจะคิดนะเอาจริงๆพี่อะเป็นผู้หญิงอะคือมีข่าวอย่างเงี้ยไม่ว่าจะพี่จะคบใครหรือจะอะไรยังไงอ่ะพี่รู้สึกว่ามันก็แย่กับตัวพี่นะคือเรามองว่าบางครั้งแบบเอ้ยถ้าเกิดคนมามองว่าคบกันด้วยแบบด้วยการเปย์หรือด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการดูถูกแล้วก็สำหรับพี่พี่ว่าเขาตอบดี เขาก็ตอบอย่างชัดเจนแล้วอะว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เอาจริงๆพี่คบใครพี่แชร์หมดนะพี่รู้สึกว่าไม่ชอบเป็นบุญคุณไม่ชอบค้างตึงเป็นบุญคุณว่าแบบเธอเคยให้ฉันแบบนี้หรือเธอเคยเลี้ยงฉันแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าถ้าคบกันต้องสบายใจไม่เป็นภาระต่อกัน
นี่แหละผู้หญิงยุคใหม่นะ 2021 คบกันต้องสบายใจและจริงๆอ่ะเราก็ดูแลตัวเราเองได้
ครับเรียกว่าซานิคนละครึ่ง
ใช่
<laughs> ล่าสุดนี้เห็นกระทู้ในพันทิปด้วยนะมีผู้หญิงมาตั้งไว้นะฮะไม่รู้ว่าล่อเป้าหรือเปล่านะเขาบอกว่าเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ไปออกเดทกับผู้ชายแล้วผู้ชายเนี่ยไปใช้แคมเปญคนละครึ่งเลิกดีไหมโอ้โห
ค่ะ
คนมาด่าผู้หญิงเยอะมาก
เป็นการ PR หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะปิดท้ายของเราวันนี้นะครับด้วยข่าวของคุณเก่งทัชยะนะครับก่อนหน้านี้นี่ก็คือเรียกว่าซึ้งในรสพระธรรม
ค่ะ
บวชนานถึง 42 วันทีเดียวนะฮะ ล่าสุดนี้ไปเจอตัวคุณเก่งมาก็ถามถึงว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเพราะว่าเขาก็ไปบวชแบบเงียบๆด้วยที่จังหวัดอุดรธานีนะครับบอกว่ารู้สึกชนะใจตัวเองเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
เก่งนะจริงๆ
คุณเก่งเขาสามารถนั่งสมาธิได้นานถึง2ชั่วโมงโดยที่ไม่หลับ
โอ
โอ้ย
้ย
ไม่ธรรมดาของเรานี่20 นาทียังยากเลย
โอ้5 นาทีก่อนให้ได้ก่อน
เอาเหรอ ค่อยๆไปนะครับคุณเก่งเขาว่ายังไงไปฟังจากปากเขาหน่อย
ค่ะ
มันดูใจตัวเองเหรอครับ ดูใจตัวเองว่าแล้วเราก็ตามหาความสงบเราก็รู้ว่าจริงๆมันอยู่ข้างในเรานี่แหละ แล้วแต่ความวุ่นวายมันก็อยู่ข้างในใจเรานะอยู่ที่ไหนมันก็เหมือนกันเลยเนี่ยไม่ปฏิบัติเราก็รู้สึกว่าเขากราบแล้วก็คงเราก็รู้สึกผิดนะ ก็ดังนั้นปฏิบัติอย่างเต็มที่เลยไม่เคยนั่งสมาธิได้นะนานถึง2 ชั่วโมงนะส่วนตัวรู้สึกว่าคือเป็นปาฏิหาริย์ผ้าเหลืองเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยมาถูกเราได้แต่จะมีคนรอบข้างเนี่ยเห็นเราอยู่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น
หลายๆคนเขาบวชก็พอสึกออกมาก็พร้อมเบียดเลย
อืม
เออเรา แต่
ยังก่อน
เราจะเบียด เออเรา
ยังไม่เบียดเพราะเราหาตังค์ก่อน <laughs> เราไม่เบียดก่อนเพราะเราหาตังค์ก่อน
ชัดเจนนะคะทำงานหาเงินก่อนแล้วก็เป็นศิลปินที่แฟนคลับตอนนี้ก็เรียกร้องเพราะว่าห่างหายไปนานรวมถึงพี่เก่งเองก็เป็น
ใช่
CEO บริหารค่ายเพลงเหมือนกันยังไงก็รอติดตามค่ะ
ฮะ ของน้องเอมนี่ก็ว่าที่บริหารค่ายเหมือนกันใช่ไหม
ค่ายมวยแล้วกันค่ะคุณหนูค่ะ
ค่ายมวยนะรับช่วงต่อจากคุณพ่อนะฮะโอเควันนี้ครบถ้วนนะฮะสำหรับข่าวบันเทิงของเรานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ
ค่ะ
Pop News Daily วันนี้เอมอูไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ